ธาดูนะครับผลงาน หมัดขวาตรงครับจิ้มเข้าไป ตัวเองเสียหลักเล็กน้อยครับมีเซเซครับเตะหลุดครับแล้วหมุนกลับมาครับ หามงคลปรีเข้าไปโดดเลยครับ ก็ได้เลือดนะครับดูครับ ผลงานสับศอกครับเข้าซอกคอครับศอกของ มหาพรหมนะครับและอีกทีครับนี่โดนศอกซ้ายครับ น่าจะเป็นศอกนี้ครับ เชี้ยนี่ครับ และทำให้มีแผลแตกเกิดขึ้นนะครับเนี่ยครับ ศอกเฉือนๆของเพชรดำนะครับดู super slow ครับ โอ้ นี่เป็นคู่ก่อนหน้านี้นะครับ ดูแล้วนะครับยกสี่ เพชรดำเวลาจับในนี่จับได้เหนียวแน่นนะครับจับใต้ปีกแล้วพาเนี่ยครับ พาเจ้ามหามงคลไปพลิก โดนนี่โดนหมัดซ้ายนะครับต่อยซ้าย ถีบไม่ให้เข้านะครับ ในเหนียวแน่นมากนะครับเพชรดำวันนี้ในขณะที่ มหามงคล ก็ได้นอกครับแต่พอใน
แล้วครับ <laughs> ใครจะคิดผิดครับ
กรรมการชูที่ น้ำเงินนะครับ ให้นักมวยท่านด้านมุมน้ำเงินนะครับเป็นฝ่ายชนะไปครับกรรมการชูมือแล้วนะครับ เงินรางวัล 20,000 บาทครับจากสีโพลีน่านะครับ มอบให้กับผู้ชนะนะครับ